พระพุทธชินราชใบเสมาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตาม ตำนาน นะครับตามตำนานที่เล่าขานมาแล้วก็ตามบันทึก สำหรับการบันทึกก็มี2ที่ นะครับบันทึกจากหนเหนือ บันทึกของ ทาง กรมศิลป์ นะครับ ก็ยังมีไม่ตรงกัน นะครับในการสร้าง ตั้งแต่สมัยนั้น มีบันทึก2อย่างตามประวัติ แต่ ถ้าเราจะยึดกันจริงๆแล้วก็มีหลักฐานมีข้อมูลที่สืบค้นได้ไปดูสถานที่อะไรจริงๆก็คือของกรมศิลป์ นะครับกรมศิลปากร แล้วก็ มีการ เขียน ของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย นะเขามีประวัติเมืองนะครับการสร้างเมืองการสร้างพระ นะครับ ก็ ในสมัยนั้นก็คือ อยุธยากรุงสุโขทัยตอนกลาง นะครับตอนกลางแล้วก็คือ พญาลิไทยนะครับในราวพ.ศ. 2100 1900ครับ1900นะครับ พญาลิไทยนี่เป็นผู้ที่ ศรัทธาในพระพุทธศาสนามาก นะครับ ท่านได้สร้างวัดมากมายเหลือเกิน นะครับทั้งสุโขทัยทั้งกำแพงเพชรและจังหวัดพิษณุโลก ก็มาสร้าง วัด ใหญ่หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก นะครับ เมื่อสร้างวัด ก็มีการสร้างพระพุทธรูปนะครับก็มีการสร้าง ตามตำนานที่เล่า ขานกันก็คือพระพุทธชินราช พระพุทธชินศรี พระศรีศาสดานะครับ3องค์ อยู่ในวัดใหญ่นั้นนั่นคือจุดเริ่มแรก แล้วก็มาสร้าง เจดีย์ เจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินนะครับอยู่ทางหลัง วิหารของพระพุทธชินราช ก็สันนิษฐานกันว่าน่าจะมีการสร้างพระพุทธรูปแล้วก็มีการสร้างพระเครื่องด้วย เพราะพระเครื่องที่สร้างกันจริงๆในสมัยพญาลิไทยนะค้นพบขุดค้นกันมากที่สุดก็คือที่จังหวัดกำแพงเพชร ก็คือพระซุ้มกอ นะครับพระตระกูลของ กำแพงเพชร พระสุโขทัยนี่มีหลายยุคครับ ยุคสุโขทัยต้นเลย ยุคต้นทางกรมศิลปากรเขาแบ่งเป็นสี่ยุคนะครับ แบ่งเป็นสี่ยุคพุทธศิลป์ของ สมัยสุโขทัยครับ ยุคแรก ยุคที่หนึ่ง ยุคที่สองและยุคที่สาม ยุคที่สี่ แต่พระพุทธชินราชเนี่ย เป็นยุคที่สาม เขาเรียกสุโขทัยบริสุทธิ์ นะครับ ยุคสุโขทัยบริสุทธิ์นี้จะมีเอกลักษณ์แตกต่างจาก พุทธศิลป์ของยุคหนึ่งยุคสองและยุคสี่ ก็คือ ปลายพระหัตถ์ นะครับเสมอนิ้วจะเสมอกันนะครับนิ้ว เสมอกันทั้งสี่นิ้ว นะครับ ปลายพระบาทปลาย พระหัตถ์ อันนี้พุทธศิลป์ของ สุโขทัยบริสุทธิ์หรือ พระพุทธชินราชนะครับพุทธศิลป์ ชินราชนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็ได้น่าจะมีการสร้าง พระ เครื่องนะครับบรรจุไว้เพราะอันนี้เป็นประเพณีกันมานานตั้งแต่ยุคต้นกรุง ก่อนกรุงสุโขทัยนะครับเช่นพระปางของลพบุรีหรือว่าละโว หรือว่าเชียงแสนอะไรก็ตามถ้ามีการไป บูรณะในเจดีย์หรือว่าพระปางก็จะเจอพระที่อยู่ในนั้นใช่ไหมฮะ ก็ค้นพบ เมื่อการบูรณะ มีการชำรุดทรุดโทรม พระก็ไม่มีค่าไม่มีราคานะครับแต่ว่ามีคนเข้าไปขุดค้นกัน ก็คือว่าไปเอาพระที่เป็น ทองคำ ส่วนใหญ่จะเน้นพระบูชา พระสำริด พระพวกนี้ไม่มีค่าเลยครับพระเครื่องต่างๆเมื่อเอาออกมาจนหมดแล้ว ก็ ไม่มีละพระบูชาที่มีราคา ก็เริ่มหันมาเอา พระเครื่อง ก็เป็นหาโลหะอีกละ จะเน้นโลหะตามที่ไปสอบถามจากผู้ขุด ดังนั้น ในสถานที่สำคัญสำคัญเหล่านี้ ภายใต้หรือทางบน เจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน นะครับในราว 1900 นั่นน่ะ เป็นสมัยของพระยาฤทัยเป็นพุทธศิลป์ของ สุโขทัยยุค3หรือ พุทธศิลป์ชินราชนะครับอันนี้ เป็นพระ ที่เน้นในพุทธศิลป์ของพระเครื่อง ถ้าใครมีลองหยิบมาดูนะครับที่ปลายพระหัตถ์ ปลายพระบาทนิ้วพระบาท ปลายพระหัตถ์เขาจะเน้นย้ำเหมือนว่า นิ้วเสมอ นะครับนิ้วเสมอ ก็ ออกแบบให้ดูเป็นจุดสังเกต ครับเราต้องสังเกตและรู้จักวิเคราะห์ นะครับ เป็นพุทธศิลป์ซึ่ง ในสมัยแรกเลยนะครับ ที่ขุดพบในวิหาร แต่ผมแยกเป็นสองยุค การแตกกุของในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ แตกยุคแรกก็คือ 2440 2440 ถึง 2445 ยุคนั้น ก็แตกที่กรุ พระปางพระปางอันนี้คือมาสร้างครอบ นะครับหลังจากพระยาลิไทยประมาณ 80 ถึง 100 ปี สร้างครอบคือ อยุธยามาเข้ามาครองพิษณุโลกแล้ว พระบรมไตรโลกนาถก็มาสร้างพระปางครอบ เจดีย์ทรงพุ่มขบิน ดังนั้นพระที่ขุดพบครั้งแรกที่พระปาง หลังวิหาร หลวงพ่อเนี่ยครับ แต่ครั้งแรก ก็จะเป็นผมเรียกว่าพระกุเก่าแต่ก่อน 2,500 ลงไป พุทธศิลป์ก็คือ เรียกว่า ทรงลพบุรี หรือหน้าลพบุรี นะครับ ก็จะมีรูปให้ดู นะครับหน้าดุ นะครับหน้ายักษ์ปากแบะ นะครับ พระศกเป็นเส้น นะครับ หน้ายักษ์ปากแบะ พุทธศิลป์องค์จะใหญ่ นะครับล่ำ นะครับอันเนี้ยคือทรงลพบุรี หรือคนขุดสมัยก่อนเขาเรียกว่าหน้าลพบุรี แต่ หลังแต่ก่อน 2,500 ลงไป นะครับ ก็คือยุคนี้ เป็นยุคที่พระบรมไตรโลกนาถสร้างหลังจากพระยาลิไทย ประมาณ 80 ถึง 100 ปีนะครับก่อน สุโขทัยล่มสลายนะครับ และพุทธศิลป์ ที่ เป็นยุคสุโขทัย ก็จะมีพระเกศ หรือพระศกนะครับจะเป็นพระศกเม็ด นะครับจะเป็นพระศกเม็ด พระศกจะเป็นเม็ดเม็ด นะครับพระศกจะแตกต่างกัน นี่ครับ อันนี้ ยุคสุโขทัยเลยครับสุโขทัยเลย องค์นี้นะฮะ แล้วก็จะมี นี่ครับ พระศกจะเป็นเม็ดแต่จางมากแล้วฮะอันนี้สร้างในสมัย 1,900 เลย นะครับ ดังนั้น ในยุคนี้ จะแตกหลังจาก 2,500 ขึ้นมานะครับ 2,500 ขึ้นมาผมเรียกว่าพระกุใหม่แต่เป็นพุทธศิลป์ของสุโขทัยบริสุทธิ์คือยุคที่ 3ซึ่ง เขาก็หลงกันอยู่นะหลงว่า พระกุเก่าที่แตกมา ที่จริงแล้วตามประวัติศาสตร์ก็มีเขียนอยู่ให้เราศึกษาอยู่เป็นพศอะไรสมัยใคร คือพระบรมไตรโลกนาถมาบวชด้วยนะฮะตอนท่านยังไม่ได้ปกครองเมืองมาบวชที่วัดจุฬามาคอยรอว่าสุโขทัยจะอ่อนแอเมื่อไหร่ พออ่อนแอเมื่อไหร่ก็เข้ายึดทันทีแล้วก็สร้างจุดสังเกตนะครับก็คือได้ครอบครองแล้วเขาก็จะสร้างโบราณสถาน ให้เป็นที่สังเกตก็คือพระปรางครอบ นะครับอันนี้คือพุทธศิลป์ ของพระพุทธชินราชใบเสมา
แล้วเนื้อล่ะเนื้อมีเนื้ออะไรบ้าง
เนื้อมีนะครับชินเงิน นะครับมีชินเงิน ที่นิยมเล่นกันนะ ชินเงิน เนื้อทองคำ
เนื้อทองคำนี่อยากให้อาจารย์ ขยายความเพิ่มเติมเพราะว่าเป็นข้อถกเถียงกันมาก
ข้อถกเถียงกันครับ คืออย่างนี้ฮะ จากการสอบถาม ผู้ที่ขุดค้นเจอ ทำไมจึงมีน้อยมากสาเหตุที่มีน้อยมาก เพราะ บางไหก็ไม่มีเลย สักองค์เลย นะครับ บางไหก็จะมีอยู่หนึ่งองค์ บรรจุเนื้อทองคำ เสร็จแล้ว เกือบเต็มก็จะมีพระทองคำหนึ่งองค์ ไปวางไว้บน หรือไม่งั้นก็เอาไปปิดไว้ตรงปากไห
เป็นทอง ถ้าพูดถึงภาษาปัจจุบันครับเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์
ครับ มีตั้งแต่60ขึ้นทองเนื้อ6หรือเขาเรียกว่าทอง นพเก้าบางคนเรียกบางคนมีตั้งแต่เนื้อ6เนื้อ7เนื้อ9เนื้อ9ก็ ถึง 96.5 96.4 ประมาณทองมาตรฐานของปัจจุบันนี้ก็คือพระที่ วัดไตรมิตร
อ๋อที่
หนัก5 ตัน
นั่นน่ะ
นั่นน่ะ 69.5 นะครับ มีบางองค์ครับถึง บางองค์ไม่ถึง แต่ใน ผมจากการวิเคราะห์เนี่ยไปตรวจมาแล้วว่า แต่ตอนนั้นตรวจด้วยการฝนนะ ฝนที่ร้านทองโดยประมาณแต่ต่อไปนี้เราจะไม่ประมาณละ คือเรามีเครื่องมือเยอะแยะละ ต่อไปเราก็จะไป ตรวจสอบด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ว่าแต่ผมมาคุยกันแล้วว่า ทองถ้าเราจะเรียกว่าเนื้อทองคำขึ้นมาได้เนี่ย ตอนแรกกำหนด 60% ตอนนี้ขอต่ำลงไปเถอะ เอาสัก50ขึ้นมา เนื้อ5เนื้อ6เนื้อ7เนื้อ8เนื้อ9ไม่เต็มร้อยนะครับ แล้วแต่ว่า ช่วงนั้นที่เขาทำ นะครับเขาไม่มีเครื่องชั่งตวงวัด นะครับความบริสุทธิ์ของทองก็คงน้อย อันนี้ผมก็เคยเข้าไปเอาเข้าไปประกวดเขาไม่หยิบดูเลยนะ เพราะในหนังสือที่ออกกันมา ที่มีคำพูดว่าบ้างก็ว่า มีทองคำแต่มีน้อยมาก ประโยคนี้ แต่ผมไม่ฟันไม่พูดอย่างนั้นผมฟันธงไปเลยว่าและมีเนื้อทองคำผมกล้าพูดเพราะว่าผมมีอยู่ในครอบครองอยู่ ตรงนี้และมีเนื้อ นาคก็มีทองคำมีเนื้อเงินมีเนื้อนาคเนื้อทองแดงเนื้อตะกั่ว นะครับ เนื้อสำริด สำริดนี่ผมจะรวมเขียนไว้ในหนังสือครับสำริดแก่ทองสำริดแก่เงินสำริดแก่ตะกั่ว นะครับอันนี้ผมเขียนไว้หมดแต่ยังไม่ได้พิมพ์เลยครับ วัตถุประสงค์ ผมเขียนเพื่อจะเอามายืนยัน ในการมี ตัวตนจริงของ พระพุทธชินราชใบเสมา พระพุทธชินสีพระศรีศาสดาหรือเรียกว่าชุดไตรภาคีนั้น ผมเขียนตอนนี้ผมเขียนเป็นใบเสมาก่อน
ครับ
นะครับเขียนเป็นใบเสมาก่อน แล้วเล่มต่อไปก็คงจะเป็นพระชินสีพระศรีศาสดา
เล่มแรกนี่
เป็นชินราชใบเสมา
ใบเสมา
และมีทุกเนื้อมีการผสมหลายอย่างมีสูตรหมด
นะ
เท่าที่ค้นพบค้นได้
เท่าที่เห็นเตรียมต้นฉบับเนี่ยนะฮะว่าพิมพ์สี่สีความหนาประมาณเท่าไหร่อาจารย์
ครับ
ประมาณ โอ้โห
300ตอนแรกกะจะเอาประมาณ399 399แต่คราวนี้ ลูกๆที่เขามาช่วยทำนะเขามาเห็นพระ เขาอยากจะให้ลงเยอะๆเพื่อให้เป็นสมบูรณ์ จนมา599จนตอนท้ายเป็น999คราวนี้ผมก็กะว่าผมสร้างหอศิลป์เสร็จผมคงมีเงินเหลือถ้าโควิดไม่มานะ ผมต้องมีเงินเหลือผมกะว่าผมจะพิมพ์พร้อมผมก่อสร้าง คราวนี้ผมวางแผนได้หมดอ่ะผมต้องขายที่2แปลง แปลงแรกสร้างนี่ให้เสร็จ แปลงที่2ก็มาบูรณะให้เพิ่ม รั้วรอบขอบชิดและส่วนเหลือก็จะไปพิมพ์หนังสือ โควิดมาเลย ผมหยุดไป2 ปีฮะ หยุดไป2 ปีเพิ่งมาสำเร็จ วัตถุประสงค์จริงๆผมก็จะทำให้มหาวิทยาลัยสงฆ์ ครับผมจะทำต้นฉบับ แล้วก็ เป็นวิไลสงฆ์ ให้วิไลสงฆ์ แต่ลิขสิทธิ์นั้นน่ะจะขอเขาไว้ ตอนแรกให้มี คือรวบรวมผู้บริจาค มีคนบริจาคมาอยู่ครับตอนนี้แต่ก็เป็นหลักหมื่นนะ ผมก็ตันละ คือขายที่แปลงที่สองไม่ได้ก็ตันเอาหอศิลป์ให้เสร็จก่อน แล้วก็จะให้ทางมหาวิทยาลัยน่ะ พิมพ์แล้วไปจำหน่ายที่หน้าวิหารแหละเขามีพระเณรเขา มา หารายได้อยู่ตรงนั้น ก็จะให้เป็นทุน การศึกษาของพระเณรแล้วก็มาขอเราพิมพ์ตลอด
วิทยาลัยสงฆ์
ผู้ที่มาร่วมสมทบก็จะให้เป็น กรณีพิเศษ นะครับก็คือว่า ผู้ที่มีรายชื่อบริจาคก็จะเอาไปพิมพ์ เพื่อไปใช้ในงานอะไรก็ได้
เป็นครั้งครั้งไป
ครับเป็นครั้งๆไปแต่มีคนสนใจเยอะครับ แต่เราไม่เก็บค่ามัดจำไม่เอาเพราะเรายังไม่มั่นใจว่าเราจะได้พิมพ์เมื่อไหร่ แต่ว่า เขาพยายามอยากจะให้พิมพ์แต่ด้วยเหตุนะครับเงินก็กระท่อนกระแท่นอยู่ที่แปลงนี้สุดท้ายผมก็ไม่ขายครับ เป็นแปลงที่ปลูกสัก ชุดนี้แหละ ผมอยากจะให้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างให้เสร็จ นะครับ <coughs> แล้วก็ สุดท้ายมีกล่องพร้อมสมบูรณ์
อืม
ก็บอกน่าจะ เก็บเป็นมรดกตกทอดไปเลย
อืม
ครับใครอยากจะมาช่วยเหลือสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันครับ
เพราะทำหนังสือนี่มันใช้เงินสด
ครับแล้วเด็กที่มาทำเนี่ย มาจากสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพเลย
เลยฮะ
มาทำให้ฟรีเลยนะ
โอ้โห
ไม่คิดค่าอะไรสักอย่างทำกราฟิกทำอะไรเป็นเล่มหมดแล้วครับ เหลือรอพิมพ์อย่างเดียว
เดี๋ยว นี้ผู้ชมที่สนใจนะฮะก็ติดต่อสอบถามมาเบอร์อะไรฮะอาจารย์ฮะ
ครับ 0896223426 นะครับ
ครับก็จะขึ้นไว้ที่ด้านล่างของระหว่างรายการให้
ครับ
ท่านผู้ชมที่สนใจนะฮะ
ครับครับ
แล้วอาจารย์ก็จะมี Facebook
ครับมีไลน์
มี LINE นะฮะหรือว่า
พูดคุยกันได้ครับมาสอบถามมีพระมาดูตอนนี้มีเยอะมาก มาให้ตรวจสอบก็พยายามถ่ายรูปชัดๆหน่อยครับ
แล้วถ้าเกิด
ถ่ายด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านก้น
เอาถามตรงๆเกิดท่านผู้ชมเนี่ยแหมดู
ครับ
พระที่อาจารย์เอ่ยมาในแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยเขาเองเขาก็เสาะแสวงหามา
ครับ
หลายที่หลายทางถ้าเขาอยากจะมาปรึกษากับอาจารย์เนี่ยเรื่องเนี้ยเขาอยากมีว่างั้นเถอะ
ครับครับ ครับอยากมี
พอจะปรึกษาได้ไหมครับ
ได้ตลอดครับส่วนใหญ่ก็มากันทุกวันนะครับ มาขอแบ่งปันก็มีเมื่อวานนี้หลายนึงครับก็ยังไม่ได้ตกลงเลย
ครับ
ครับเพราะผมยังยุ่งงานกันอยู่เรายังไม่ได้หวังอะไรตรงนั้นครับ
ยุ่งยาก ครับก็เรียกว่า
ใครมีบุญ
อยู่ที่บุญบารมีของแต่ละคน
ครับอยู่บุญบารมี
นะครับ episode ที่3นะฮะก็ได้ชมกันพอสมควรแล้วก็ติดตามฮะจะมี episode ต่อๆไปนะครับครับขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ